อยู่มาซ่อมด้วยของไร้ประโยชน์ซ่อมด้วยนะ
เราลงไปไฟกับมันเอง เราไปช่วยเองวิทย์ ยังไงวิทย์เทคนิคสุดเทพ
อ้าว <laughs> มีใครล่วงไปอ่ะ
เรา
ไม่ต้องเอาเพชรไม่ต้องเอาเพชรไอ้พวกโง่ พวกเวรไม่ต้องเอาเพชร เดี๋ยวเราไปเอาไอ้มาลอกก่อน
ก็มาเดี๋ยวครับ เอ้ยเราล่วงอ่ะแย่จังไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยนี่เราขนาดเรา3
ไม่เป็นไร
คนเลยนะเนี่ย
ไม่เราจะใช้เชือกอะคล้องมันไงแต่ว่ามันมีธนูไงมันไม่ให้เราเข้าใกล้
เอาเพชร
เชือกมันมีไอ้นั่น
เฮ้ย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 ธนู เอาเพชรแม่เราก่อนเอาเพชรเอาไอ้มาลอกให้เราก่อนเอาไอ้มาลอกที่เหลือมาให้หมดเดี๋ยวเราไปอัปเกรดให้เลย
เราไม่มี emerald
แล้วใครมีเอเมอรัลบ้างตอนนี้
ไม่มี
เราบุกไปจากทางซ้ายทางเดิม
นี่แน่
ใช่ เอเมอรัลเราไม่มี
เราดึงมันลงมาแล้วเราดึงมันลงมาตัวหนึ่งแล้ว ดึงลงมาอีกตัวหนึ่งล่วง
พัด ต้องไปเอาจากตรงกลาง
เฮ้ยนายเราฆ่ามันไป2 ตัวแล้วอะ
เราทิ้งเพชรไว้ให้พัด2 เม็ด
ไม่มีใครไปช่วยเราเลยเหรอเราฆ่ามันไป
มาก
นี่ไงเรากำลังไปอยู่เนี่ย
2 ตัวเลยนะ เราอยู่ด้านหลังนาย
ดีมาก
ใช้เชือกดึงมันลงมา
แล้วจะปีนขึ้นไปไงเนี่ย
ใครมีบล็อกต่อดิ เราไม่มีบล็อก
ต่อไปหามันเหรอ ไม่มีบล็อกเหมือนกัน
เราจะเอาเชือก ดึงมัน
มีบล็อกอยู่8บล็อกเอาไหม
ไม่เป็นไร เกตเอากลับไปที่ฐานกลับไปที่ฐาน
ไปโดนมันยิงกลับมาโอ้ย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 เจ็บ มันใช้อะไรนะ กลับไปด้วยทางยุทธวิธีใหม่
ไม่พอว่ะแต่ถ้า break damage อะไปแล้ว
นี่ไงมันกำลังต่อทางมาต่อทางมา
แล้ว เฮ้ยก็เอาระเบิดยิงอัดมาเลย เอา fireball ยิงอัดมาเลย
เออ
ให้มันร่วงอ่ะ
เราไม่มีอะสิ
เรามีมันอยู่ไหน
มันอยู่แถวนี้แหละ
แถวนี้แถวไหนอ่ะ
แถวสีเขียว แถวสีเขียวเราคิดว่ามันน่าอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวเราลองยิงธนูไปกัน
มันอยู่ตรงฐานน่ะนั่นน่ะ2 ตัวตรงนั้นเว้ยมันยิงธนูมา
เอ็งโดนแน่ มันก็ช่างฉลาดนะพัดคุมด้วยเซรามิกด้วยนะ
ไม่ iron
เออรู้แล้ว
เออนั่นแหละ
มันคือ iron
เหรอมันเขียนว่าเซรามิก
ใช่มันคือ iron
ใครจ่อยวะเรา
เดี๋ยว iron เตียงเปิดเตียงเปิดเตียงเปิด มีแบบ
ปัง
ใช่อ้าวเฮ้ยทีมเดียวกันเองนี่หว่าลืม
เอ้า อะไรเนี่ยนาย
ขอโทษเขาเมาเองเดี๋ยวเราไปเอาเพชรก่อนเดี๋ยวเราไปเอาเพชรอัปเกรด
อะไรครับเนี่ย ไปยิงคนอื่นมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้นะครับ
เมาอีก โอ้เมาเอง
เฮ้ยเรามีเพชร3 เม็ดจะเอากลับมาให้
เอามาซะเอามาซะเอามา
พัดต้องต่อทางมาก่อนเรา
ได้
ขอ ไปซื้อบล็อกก่อน ใช่บล็อกคือสิ่งจำเป็นนะฮะ โอ้ยเอ้ยจะไฟธนูกันเหรอ จะไฟธนูกันจะไฟธนูกันเหรอ จะไฟธนูกันเหรอน้องชาย จะไฟธนูกันเหรอน้องชาย
ยิงมันเพื่อนยาก โอ้ยไม่น่ายิง
อย่ายิงคนด้วยไฟบอลเกต
เราจะยิงอ่ะเพราะว่ามันเรายิงเตียงมันไม่แตกไง
ใช่นั่นแหละ ประเด็นสำคัญก็อยู่ที่นั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยเอมโลมัน spawn ที่ฐานเกิดตัวเองแล้วนะ
เยี่ยมครับ
เยี่ยมมากฉัตรพัฒน์
เฮ้ย
ซัส
เผื่อเดินไปฐานมันซะได้
เกน
จำทางผิด
ฉัตรพัฒน์ดูแลฐานเราให้ดีที่สุดนะ เรามีของกันไหมฉัตรพัฒน์
อะไร
เพชร
Let's go baby. Let's go.
เราจะคุมทางฝั่งซ้ายเองแล้วก็ใครจะไปทางไหนก็ไปได้
Obsidian มันแพงใช่ไหมเนี่ย
Obsidian แพงดิ
เราจะเอา fireball ยิงไปกระตุกมาหน่อย เผื่อว่ามันจะได้สติ
อยู่ใกล้กับฐานมากเลยตอนเนี้ย
อะไร
สติ ดูทุกคนดูสติ สติเราหลุดลอยไปแบบ
เอ็มมันเปิดฐานแล้วนะ
ไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ
ก็คือนายตายใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ เรายิง fireball ว่าวอ่ะ
เยี่ยม เหมือนกัน
อ่า วิ่งไม่ตาย
ไม่เป็นไรเรารวย ฝั่งนู้นก็รวยเหมือนกัน
โอ้ emerald เราจะเต็มหมดแล้ว
โอ้ยมันยิงแม่นจัง
ขอเอเมอรัลหน่อย
แม่นจริงไม่เถียง ต้องลูกโป่งไหม โป่งบุกฐานมัน
ใช่ต้องลูกโป่ง
ไปซื้อบล็อก
เกมเราอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบ
ใช่เหรอ
โอ้โหจ จังเลยครับพี่
เดี๋ยว ไม่ใช่ ไม่เอา เอ้ยยิงไปทางนู้นยิงไปทางนู้น เฮ้ยมันทำลายอ่ะมันยิง fireball ไปทำลายทางเราอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
4เพชรแล้ว ใครอยากได้ emerald ก็พูดมาเลย เดี๋ยวเราเอาดาบ emerald ก่อนแป๊บ
โหฉัดพัดจะเอาดาบ emerald เลยเหรอ
โอ้ ผมมาว่ะ
เขาเล่นของใหญ่นะฮะนั่นน่ะ
อืม
เป็นของใหญ่จริง
ดาบเพชรใครมีเพชรอีก1เม็ดไหม
เราต้องต่ำกว่าความเป็นจริงทุกคนต่ำกว่าความเป็นจริง นั่งไงนั่งไงว่าแล้วว่าแล้ว แกยิงไม่โดนฉันหรอก ฉันจะยิงโดนแกต่างหาก ทุกคนธนูค้าง
นะ
ทุกคนธนูค้าง
ค้างเลย
ธนูวิ่งค้างวิทย์ธนูวิ่งค้าง ระวัง เนี่ยธนูมันค้างอ่ะ
เดี๋ยวเราสร้างคุมฐานให้ก่อนแป๊บ
โอ้โอ้โอ้
มาละมาละ
วินช่วยยิงให้เรื่อยๆ
โอ้ยเฮียใครยิงเป็นเกิน
โอ้ยวิทย์ใช้บล็อกนั้นเลยเหรอ
โอ้ยใครยิงตัวเนี่ย
ระวังนะมันทำลายทางอยู่วิทย์ระวัง มันกำลังหาเรื่องกับมันอยู่
บอกไม่พอ
วิทย์ระวังวิทย์ระวัง
มัน
ระวังอะไรเนี่ย
ระวังระเบิด
What?
มันยิง fireball มาวิช
โอ้มันยิงธนูแม่นจัดเลย
ใช่
Small people
ผมไม่เถียงหรอกครับ
มันเหมือนจับวางเลย ขอสร้างบล็อกหน้าก่อนเพราะว่า
พัดต้องซื้อไอ้บล็อก สีส้มๆอ่ะพัด มันถึงจะกันระเบิดได้
ไป
บล็อกอะไรนะ บล็อก
สีส้มๆ
ไม่มีเงิน
เรามีอยู่แต่ว่ามันแพงมากเลยนะตั้ง18
เซรามิก
8 ดอลลาร์เองเหรอ ไอเบรดบุ๊กใช่ไหม
เว้ยเว้ย
โอเคเราจะรออยู่ตรงนี้จนกว่า emerald จะมีอีกอันหนึ่ง ผุดขึ้นมา
ต้อง7 emerald เล่น
อ้าวเชี่ย
โอเค
อ้าวเฮียเกิด bug แป๊บ reset
อะไรเราพัด
character เกิดแป๊บ bug อะคือมันเป็น bug อะ bug อะไรไม่รู้อะ
เฮ้ยจะแตกแล้วจะแตก
นี่ไงเตียงจะทำลาย
จะแตกจะไม่
<laughs>
เราหาตัวมันไม่เจอแต่ละคนอะ
คือละ
อุ้ย
ซ่อนอยู่หลังไอ้
โอ้
เจอแล้วเจอแล้วใช่ เจอละเราเจอละ
กิน
แต่เราเหลือธนูอีกแค่อันเดียว
อะไรอะไร
ตอนเรามีปัญหา
โอ้ย
ฝั่งขวาฝั่งขวาระวังใครก็ได้อะเกตปานเกต
ฝั่งขวาไหนขวาไหน
ฝั่งขวาเราอะ
เจอละเจอละเจอละ
ฝั่งขวาเราฝั่งขวาเรามีปัญหา
เรายิงมันอยู่มันล่วงไปแล้วตัวหนึ่งมันล่วงไปแล้วตัวหนึ่ง ปาจริงยิงไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวโดนนี่หว่า เตียงจะแตกได้10 วิ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนมันอีก
โอ้ย มันเดินไปเดินมายิงยาก
ใช่ มันจะยิงเราตอนข้ามสะพานนี่แหละ
กระโดดกระโดดกระโดดเดินโดดเดินโดดไป
เอาลูกธนูที่ข้าไม่ถนัดมาให้ข้า วิทย์ตายเหรอ
ตายก็ง่ายเกิน
ไป
วิทย์ห้ามตายนะวิทย์นี่ สุดยอดขุนพลของเรา
บอลลูนบอลลูน
เราดวลธนูกับมันอยู่
ขวานช่วยเรื่องขวานไว้ตัดอะไรเนี่ย
ไม่ได้ปะ เออ
ทำลายฐานอย่างเดียวครับ
เอาไอ้มันล่อไว้
อ่า นกหนี
ไม่ไหวแล้ว
เราซื้อดาบก่อน
เฮ้ยมันมาตรงกลางมาตรงกลาง อยู่ข้างล่างตรงกลาง
มาตรงกลางเหรอ
อ๋อ
เมื่อกี้มีตัวหนึ่งเดินกลับไปแล้วมันเดินกลับไปแล้ว
อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น มันจะเอาเพชรมันจะเอาเพชร ย้ายมาน้อยเพชรไป
ปิว teleport โอเคเราจะจัดการกับไอคนข้างๆ
ขอเนี่ยไปไฟกับมันหน่อยเถอะ
เดินดิเดินดิเดินดิ
ไม่ วินล่อมันหน่อยล่อหน้ามันยิงหน่อยมันเริ่มผ่านไปแล้วมัน
โอเคโอเค